สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับผม สำหรับค่ำคืนนี้นะครับผม เวลาตอนนี้ก็กี่ทุ่มแล้วนี่ 4 ทุ่มนะครับ หนุ่มเกษตรก็ ว่าจะไม่ถ่ายแล้วแหละนะครับ ว่าจะไม่อัปเดตให้พี่ๆเพื่อนได้ดูแล้วแหละนะครับ มันดึกแล้ว แต่ก็อดใจห้ามใจไม่ไหวเนาะ อัปเดตให้ดูนะครับผม Pink Princess นะครับ ซึ่ง จะให้มาดูนะครับผม ความ ต่างเนาะความต่างของแต่ละต้นแต่ละอย่างเนาะ เพราะว่า ส่วนมากนะครับ ความต้องการก็อยากจะได้แบบสวยนะครับ อยากจะได้มี ด่างออกชมพู นะครับ อย่าง ที่เราซื้อของนะครับ เราก็อยากจะได้แบบ ถ้าพิงค์นะครับ อยากจะได้แบบให้มันออกชมพูนะครับ แต่บางทีเนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะเลือกได้เนาะ เพราะว่า ซึ่ง ต้นแต่ละต้นมันไม่เหมือนกันบางทีมันก็ออกช้าหรือออกไวนะครับผมเนี่ยอย่างต้นนี้นะหนุ่มเกษตรจะให้ดูความต่าง ของพิงค์ระหว่างสองต้นนี้ นะครับ ระหว่างต้นนี้นะครับผม เนี่ยน้องเขาจะ ทีแรกก็จะออกมาประมาณนี้นะครับผมมันก็ไม่เท่าไหร่นะ เพราะว่าต้นไม้ในเมืองหนาวนะครับ ส่วนมากก็จะประมาณนี้ พอเข้าสู่ ฤดูร้อนนะครับผม สีก็จะมาแล้วเนี่ยสีมาประมาณนี้นะครับผม เนี่ยถือว่าสวยนะครับเพิ่งบานนะครับใบเพิ่งอันนี้มันเป็นหลอดใหม่นะครับหลอดใหม่เพิ่ง บาน นะครับ แต่ยังอ่อนอยู่นะครับผม เนี่ยที่แรกก็ไม่มีอะไรนะครับผม แต่พอ เข้าหน้า ร้อนมานะครับผม สีก็จะมาแล้วนะครับหลอดใหม่ถ้าแตกหลอดใหม่ก็สีเริ่มมาแล้ว นะครับ บางที มีพี่เพื่อนนะครับสั่งมาก็อยากจะได้แบบพิงค์หมดเลยนะครับทุกใบทุกหลอดหรือมีด่างจุดให้เยอะๆอย่างเงี้ย บางทีก็ต้องเรียนบอก พี่เพื่อนก่อนนะครับบางที มันก็ไม่เสมอไปนะครับแต่ขอให้มันสมบูรณ์นะครับแล้วก็มีด่างไม่น่าเกลียดเนาะหนุ่มเกษตรที่ว่าจัดให้ พี่เพื่อนนะครับที่น้องแหม่มจัดให้ก็จะประมาณนี้เนาะประมาณนี้แล้วก็มี สีครึ่งใบนะครับมีชมพูครึ่งใบหรือ มี จุดคละกันไปนะครับผม แต่แน่นอนอยู่แล้วนะครับผม ชัวร์อยู่แล้วถ้าไปอยู่ไทยเราเนี่ยรับรองว่า ชมพูออกเยอะแน่นะครับเนี่ยอย่างต้นนี้ ความสูงประมาณสัก60เซน70เซน น่าจะได้นะครับผม เนี่ยที่แรกมันก็ไม่มีนะครับให้ดูความต่างนะบางต้นมันก็ไม่มีเลยนะ เนี่ย ใบออกเข้มเขียวเข้มเฉยๆนะครับผม แต่ไม่มีด่างไม่มีอะไรเลยเนี่ยไม่มีอะไร ไม่มีจริงๆนะครับเนี่ยต้นนี้แต่สวยมากหนุ่มเกษตรชอบนะครับชอบเพราะอะไรเพราะใบเขาแข็งนะครับ แล้วก็ลำต้นพวกก้านพวกอะไรนะครับผมดำ ตอนแรกหนุ่มเกษตรคิดว่ามันจะเป็นแบบ red นะครับ red หรือว่าเป็นแบบ black เนาะ red ดำๆนะครับผมประมาณนั้น แต่ พอเอามาเลี้ยงนะครับหนุ่มเกษตรเลี้ยงไว้ในห้องเนาะเอามาเก็บไว้ในห้องพอเลี้ยงไปเลี้ยงมาเนี่ย นั่นมาออกชมพูเฉยเลยนะครับผมชมพูสวยด้วยครึ่งใบนะครับอันนี้หลอดใหม่เลย เนี่ยให้ดูความต่างเนาะ บางที อย่าเพิ่งไปท้อมันนะครับถ้าเราสมมุติว่าเราได้ใบแบบนี้ไปถ้าได้ทรงแบบนี้ไปนะครับผม ถ้ามัน สายพิงค์พิเศษนะครับยังไงไม่พลาดอยู่แล้วนะครับ น้องเขาต้องมีอยู่แล้วนะครับชมพู นะครับเพียงแค่เราใจเย็นๆนะครับถ้าเรารัก ตระกูลนี้สายนี้จริงๆนะครับผม เราก็อย่าเพิ่งใจร้อนรีบร้อนเนาะ เนี่ยหนุ่มเกษตรใจเย็นนะครับเลี้ยงไว้ เอาไว้ในห้องนะครับประมาณนี้เอาไว้ในห้องแล้วก็พอตอนเช้ามาหนุ่มเกษตรตื่นขึ้นมาก็จะเอาไปไว้ริมหน้าต่างนะครับให้ได้รับแสงแดด พอน้องเขามีหลอดมีอะไรขึ้นมาเนี่ยหนุ่มเกษตรดีใจมากเลยนะเห็นไหม ทีแรกก็กะว่าจะเลี้ยงแบบอย่างนี้แล้วโทนๆแบบ ไม่มีชมพูก็ไม่เป็นไรอย่างเงี้ย นะครับ พอ เลี้ยงไปเลี้ยงมาหลอดใหม่ขึ้นมาเนี่ยได้เห็นนะครับนี่ให้หนุ่มเกษตรก็คือออกมาในคลิปนี้ก็คือ ให้ดูความต่างนะครับผม บางทีพี่เพื่อนนะครับซื้อไปนะครับ อาจจะไม่มีชมพูอาจจะไม่มีจุดไม่มีด่างไม่มีอะไรเลยนะครับผมอาจจะไม่มีแบบ ชมพูให้เห็นเลยนะครับบางทีเนี่ยมันอาจจะมาช้านะครับแต่มาแน่นอน นะครับ ถ้าเป็นสายของเขานะถ้าเป็นแบบ ตระกูลเขานะครับผม เนี่ย ดูครับ เหมือนจะไม่มีอะไรเลย เนี่ยใต้ใบ แต่ใบด่างที่ใต้ใบ นะครับน่าแปลกมากต้นนี้ หน้าใบอาจจะไม่มีอะไรนะครับมันเนี่ย มีนิดเดียว หนุ่มเกษตรก็เอาตัดสินใจเอามาเลี้ยงไว้ในห้องเลยหนุ่มเกษตรว่า มันแปลกดีนะครับผมเนี่ยไปด่างหลังใบ เนี่ยเป็นจุดหลังใบทั้งนั้นนะครับแต่หน้าใบจะไม่มีเลยจะมีก็น้อยนะครับมองแทบจะมองไม่เห็นเลยแหละ นะครับก็เลยให้ดูความต่างเนาะบางที ถ้าเราชอบสายนี้นะครับถ้าเราชอบ ในตัวของ สกุลนี้ ก็น่าที่จะเอามาเลี้ยงนะครับผมเดี๋ยวสักวันเขาก็จะขึ้นมาเองนะครับ ชมพูเห็นไหม อันนี้ต้นนี้น่ะ เท่าแก่เขาเปิดอยู่ 3,000 3,500 ประมาณนี้นะครับผม ความสูงอยู่ประมาณ60 เซนขึ้นไปนะครับ ราคาอยู่ที่ 3,500 ประมาณนี้เนาะหนุ่มเกษตรก็แบบคร่าวๆราคาคร่าวๆเนาะ แต่หนุ่มเกษตรว่าสวยมากนะครับผม สวยมากอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกันไง
ต้นเล็ก
เนี่ยอย่างต้นเล็กเนี่ย
ชมพู
อันนี้จะเป็นชมพูมาเลยเนี่ยมันจะต่างกันนะพี่ๆเพื่อน
เล็กๆแต่แจ๋วค่ะ
เนี่ยเล็กๆมันก็จะเป็นชมพูเลย เพราะอะไรถึงเป็นชมพูไว เขาเข้าสู่หน้าร้อนด้วยปัญหานะครับก็คือถ้าหน้าร้อนนะครับผมอากาศมันจะดีใช่ไหมแต่ถ้าหน้าหนาวใบเขาจะไม่ค่อยมีพิงค์มีอะไรนะครับผมเพราะอากาศที่นี่มันเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับผมมันไม่เหมือนที่ไทยเราที่ไทยเราหน้าร้อนหน้าหนาวก็ไม่เท่าไหร่นะครับอันนี้มันติดลบอย่างเงี้ย การดูแลรักษาก็ยากเนาะเดี๋ยวหนุ่มเกษตรก็ถึงจะมาอัปเดตให้พี่ๆเพื่อนนะครับถ้าสมมุติว่าพี่ๆเพื่อน รับ ต้นไม้จากสวนหนุ่มเกษตรไปแล้วนะครับผมถ้า ได้รับบางต้นอาจจะคละกันไปแบบประมาณนี้ คละกันไปแบบเนี่ยด่างน้อยอย่างเงี้ยอย่าไปเสียใจนะครับผมเรารับรองว่า ได้ดีทุกต้นทุกเจ้าอยู่แล้วนะครับที่หนุ่มเกษตรกับน้องแหม่มคัดให้นะครับผมอันนี้ให้ดูความต่าง
นี่โชว์ต้นนี้หน่อย
อันนี้ลูกผสม
ลูกผสมค่ะ
อันนี้ไว้แล้วก็สีชมพูอะไรก็ไม่รู้หนุ่มเกษตรก็ไม่เก่งนะครับไม่พูดง่ายๆไม่เก่งเรื่องนี้แต่ว่าการดูแลนะครับก็รู้นะครับเพราะว่าหนุ่มเกษตรเป็นคนดูแลเองเนาะ
น่ารักมาก
ประมาณนี้นะครับให้ดูต้นไม้นะครับ ให้ดูสาย Philodendron นะครับ Pink Princess แต่ไม่รู้ว่ามันมาแบบไหนนะครับผมเนี่ย สวยมากนะครับเข้ม เข้มแล้วมาตัดชมพูแบบเนี้ย หนุ่มเกษตรรักมากเลยต้นนี้นะครับ 3,500 ถ้าใครพร้อมรับได้นะครับต้นนี้ หนุ่มเกษตรไม่ได้ขายนะพูดเล่นนะครับพูดเล่นก็คือราคานี้นะครับสามารถเลือกได้นะครับที่สวนหนุ่ม เกษตรหรือว่าน้องแหม่มเขาถามเท่าแก่แล้วว่า ถ้าต้นประมาณสูง 50-60 เซนขึ้นไปเนี่ยเขาจะขายอยู่ประมาณนัก 3,500 หนุ่มเกษตรว่าไม่แพงนะถ้าเราจะคัดแบบสวยๆคัดแบบด่างคละด่างออกชมพูเยอะๆก็ได้นะครับผมก็จะประมาณนี้ แต่ต้นนี้หนุ่มเกษตร จะเลี้ยงไว้ก่อนนะครับผม กะว่าให้โตสักหน่อยนะครับตัวนี้เราก็สวยเหมือนกัน เนี่ย ประมาณนี้นะครับให้ดูความต่างเนาะโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้หนุ่มเกษตรไม่ได้ไปถ่ายที่ในสวนนะ ไม่ได้ถ่ายในสวนนะครับวันนี้เหนื่อยนะครับก็เลย กะว่าจะอาบน้ำนั่นแหละนะครับแต่ว่า ก็เลย อัปเดตให้พี่ๆเพื่อนได้ดูก่อนนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้กดไลค์ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้หนุ่มเกษตรด้วยนะครับผมโอเคสวัสดีครับ